สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารกันนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดใหญ่ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ โดยจะมีบทต่างๆนะครับ ที่เราจะนำเสนอก็คือเริ่มที่บทแรกกันนะครับ บทที่หนึ่งประวัติความเป็นมา ศาสนา โบราณสถานที่และโบราณวัตถุของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ประวัติความเป็นมาและความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของวัดนะครับ อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าเป็นที่รู้จักในสถานที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่งดงามที่สุดองค์หนึ่งของโลกนะครับ ซึ่งผู้คนจำนวนมากนะครับนิยมมาสักการะกราบไหว้ หากใครไปเยือนจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วไม่ได้ไปนมัสการพระพุทธชินราชนะครับ ก็จะเสมือนไปไม่ถึงจังหวัดพิษณุโลกครับ ประวัติความเป็นมานะครับ วัดตั้งอยู่ถนนพุทธบูชา ริมฝั่งแม่น้ำน่าน ด้านทิศตะวันออก ตรงข้ามศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก สร้างขึ้นเมื่อ พศหนึ่งพันเก้าร้อย ในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พญาลิไทย และเป็นวัดหลวงตั้งแต่รัชกาลที่หก เมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ในปัจจุบันชื่อเต็มว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่งภายในวัดประกอบด้วยโบราณสถาน โบราณวัตถุล้ำค่ามากมาย ทางด้านทิศตะวันตกเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช และมีประตูประดับมุกที่งดงาม พระวิหารทางด้านทิศตะวันออก เป็นที่ประดิษฐานพระอัฏฐารส ทางทิศเหนือ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินสีห์ และพระวิหารทางทิศใต้เป็นที่ประดิษฐานพระศรีศาสดา พระองค์ได้สร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน โดยมีพระปรางอยู่กลางพระวิหารสี่ทิศ มีพระระเบียงสองชั้น และรับสั่งให้ปั้นหุ่นหล่อพระพุทธรูปสามองค์ เพื่อประดิษฐานเป็นพระธานในพระวิหารทั้งสามหลัง พระวิหารหลวงประดิษฐาน พระพุทธชินราชหล่อทองสำริด พุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูปปรางมหาวิชัย ขนาดหน้าตักกว้างห้าศอกหนึ่งคืบห้านิ้ว และสูงเจ็ดศอก พุทธลักษณะอื่นๆกล่าวว่าเส้นรอบนอกของพระวรกายอ่อนช้อย พระพักตร์ค่อนข้างกลม ปลายนิ้วพระหัตถ์ทั้งสี่เสมอกัน สร้างเมื่อสมัยสุโขทัย ได้รับการบูรณะให้สภาพดี และยังสง่างามสมบูรณ์มาถึงจนปัจจุบัน ประตูประดับมุกสองบาน คู่กว้างหนึ่งเมตร สูง สี่จุดห้า เมตร ประดับมุกโบราณที่งดงาม เป็นรูปวงกลมล้อมรอบ ภาพสัตว์หิมพานต์ อันมีราชสีห์ เหมราช กินรี ประกอบด้วยลายช่อกนก ประจุในวงกลม ลายอีแปะ ด้านละเก้าวง กนกหูช้างประกอบช่องไฟระหว่างวงกลมแต่ละอัน ตัวบานประดับมุก สร้างขึ้นเมื่อ พศ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สมัยพระเจ้าบรมโกศ และได้ทรงนำบานประตูไปถวาย เป็นประตูพระวิหาร พระแทนศิลาอาลย์ ภายในวัดวิหาร ประดิษฐานพระพุทธชินราช ซึ่งมีคำจารึกบนบานประตูมุก เมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บรมโกศ ตัวอักษรที่ใช้จารึกเป็นตัวอักษรไทย คำจารึกเป็นภาษาไทย องค์พระปรางค์ตั้งอยู่บริเวณศูนย์กลางของวัด เป็นปูชนียสถานที่เก่าแก่ ปัจจุบันมีความสูงประมาณ สิบห้า วา ประดับยอดด้วยนทศูนย์กลีบขนุน ประดับอยู่รอบองค์พระปรางค์ แต่เดิมนั้นเป็นลักษณะเป็นกลีบขนุนเกลี้ยง ตามแบบนิยมในสมัยอยุธยาตอนต้น ต่อมาในรัชกาลที่ห้า ได้สั่งซื้อกระเบื้องเคลือบสีทอง จากอิตาลีมาประดับ ภายหลังได้ชำรุดร่วงลงมา ซึ่งชาวบ้านนิยมเก็บมาบูชา เพราะด้านหลังกระเบื้องสีทอง มีปุ่มปรากฏห้าปุ่ม ถือเป็นสิริมงคล หนึ่งจุดสอง ภาพรวมของสถานที่ในปัจจุบัน และความเป็นมาทางศาสนา วัดที่สำคัญที่สุดในปราสาทพระศรีรัตนมหาธาตุ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่รับมือของพระเจ้าองค์แรกในราชวงศ์เจ้าฟ้าศรีอยุธยา วัดนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม และเป็นสถานที่สำคัญในการทำพิธีทางศาสนาต่างๆในประเทศไทย ภายในวัดมีพระเจ้าองค์ที่ยิ่งใหญ่อยู่อย่างเต็มที่ ซึ่งชื่อว่าพระอรหันต์ภายในพระเจดีย์ทองคำ ในเจดีย์ทองคำเป็นพระองค์ที่เก็บรักษาสิ่งเด่นๆของพระพุทธศาสนา วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร มีอายุกว่า หกร้อย ปี และเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย วัดนี้เคยถูกทำลายในสงครามเมียงมังคังบุรี แต่ในศตวรรษที่ สิบเก้า ได้ทำการฟื้นฟูและปรับปรุงขึ้น ในปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่ไม่ควรพลาดสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเยือนจังหวัดพิษณุโลก หนึ่งจุดสาม นะครับ โบราณสถานและโบราณวัตถุภายในวัด วัดใหญ่นะครับ เป็นสถานที่ทางศาสนา และวัฒนธรรมที่มีโบราณสถานและโบราณวัตถุมากมายนะครับ ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของประเทศไทยนะครับ พระบรมธาตุนะครับ เป็นโบราณวัตถุที่มีความสำคัญทางศาสนา ประกอบด้วยธาตุเจดีย์ห้าองค์ คือธาตุน้ำ เจดีย์พระธาตุชั้นดิน ธาตุไฟ เจดีย์พระธาตุชั้นเหิน ธาตุลม เจดีย์พระธาตุชั้นทอง ธาตุดิน เจดีย์พระธาตุชั้นแก้ว และธาตุสุริยะ เจดีย์พระธาตุชั้นทองสุริยะ สอง พระพุทธรูปนะครับ วัดใหญ่มีพระพุทธรูปที่สำคัญ เช่น พระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่เป็นเจ้าอาวาสของวัดใหญ่ นอกจากยังมีพระพุทธรูปอื่นๆ เช่น พระพุทธรูปลอยน้ำ พระพุทธรูปนิรมนต์ และอื่นๆ สังเคราะห์สถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมภายในวัด มีความสำคัญมากนะครับ ภายในวัดจะมีพระเจ้าองค์หนึ่งหรือหลายองค์ เป็นแนวคิดสำคัญนะครับในการออกแบบสถาปัตยกรรม เช่น ศาลามหาจักรีพระบรมรูป เป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปปางมารวิชัย มีพระบรมรูปทรงสำคัญอยู่ภายใน ต่อมานะครับ ระบบภาพ วัดใหญ่มีระบบภาพฝาผนังและฝาหนังศีรษะที่สวยงาม เป็นศิลปะแบบโบราณที่เรียกว่าทาสี ซึ่งแสดงถึงเรื่องราวจากชีวิตพระพุทธเจ้า และเรื่องราวจากศาสนาพุทธ การรักษาและอนุรักษ์โบราณสถานและโบราณวัตถุภายในวัดใหญ่นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญ เนื่องจากมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรม สามารถทำได้โดยการศึกษาและประเมินความเสียหายของโบราณสถานและโบราณวัตถุ การใช้เทคโนโลยี และวิธีการที่เหมาะสมในการซ่อมแซมและรักษาความสมบูรณ์ของโบราณสถานและโบราณวัตถุ รวมถึงการกำหนดนโยบายและมาตรฐานการอนุรักษ์ที่เหมาะสมสำหรับสิ่งของเหล่านี้ สำรวจและบันทึกข้อมูล เพื่อให้มีข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ในการจัดการอนุรักษ์วัดให้ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นครับ